อยู่ในวงการกฎหมายนะครับอาชีพทนาย จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของอาชีพทนายมันก็อยู่กับประชาชนอยู่แล้ว โดยเฉพาะผมเนี่ยก็ตั้งใจไว้ว่า จะช่วยเหลือประชาชนทางด้านกฎหมายตามโอกาสนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ย ในการทำงานด้านกฎหมาย นอกจาก เราจะอำนวยความยุติธรรมให้กับสังคมแล้วเนี่ยเราก็จะให้โอกาสกับคนที่ไม่มีโอกาสที่จะเข้าถึงความยุติธรรม ในขั้นตอนแรกก็ให้คำปรึกษาแนะนำประชาชนทุกคนถ้ามีปัญหาแม้ไม่รู้จักชื่อแค่โทรศัพท์มาเราก็ยินดีให้คำปรึกษาแนะนำครับ
ในส่วนของบทบาทหน้าที่การทำงานเนี่ยค่ะมีความเชื่อมโยงกับประชาธิปไตยอย่างไรบ้างคะ
ผมจริงๆในฐานะเป็นนักกฎหมายนะครับผมก็เคยลงสมัครสวนะครับก็ว่าหวังว่าจะเข้าไป แก้ไขกฎหมายจะเข้าไป ร่างกฎหมายที่มันเป็นประโยชน์กับประชาชนนะครับแต่ว่า เราได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปสู่อำนาจหน้าที่นั้นได้ หลังจากนั้นเราก็พยายามจัดตั้งกลุ่มต่างๆขึ้นมาเพื่อที่จะรวบรวมประชาชนที่มีความคิดแนวเดียวกัน ความคิดเหมือนกันเนี่ยให้ ได้มีส่วนผลักดันในการทำอะไรเพื่อประชาชนกันบ้างโดยการพยายามจะจัดตั้งสภา ประชาชนคนภูเก็ต ก็ ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับต่อมาก็ได้หารือกันหลายฝ่ายก็จะจัดตั้งให้เป็น กลุ่ม การเมืองภาคประชาชนชื่อ กลุ่มพิทักษ์สิทธิพลเมืองนะครับเคยเอาไปจดแจ้งกับ สภา พัฒนาการเมืองนะครับของ สถาบันพระปกเกล้าแต่ในที่สุดก็ถูกยกเลิกนะครับ เราก็พยายามจะ ผลักดัน ให้ประชาชนได้มีสิทธิ์มีเสียงได้มีปาก ไปพูด ในสิ่งที่ตนเองอยากให้ประเทศเราเป็นอย่างไรนะครับ ต่อมา ก็ได้รวบรวมพรรคพวกกันที่มีอุดมการณ์คล้ายคลึงกันนะครับแล้วก็จะจัดตั้งเป็นพรรคการเมืองกัน พรรคการเมืองที่เราจะตั้งเนี่ยเราก็เลือกชื่อว่าเป็นพรรคไทยเท่าเทียมก็อยู่ในระหว่างดำเนินการนะครับรวบรวม ชาวบ้าน จากรากหญ้าเป็นหลักนะครับจากภูเก็ตเนี่ยเราก็รวบรวมได้ประมาณ350 คน เพื่อเอาไปรวมกับ จังหวัดราชบุรี จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ สมุทรสาครนะครับเพื่อที่จะจัดตั้งพรรคยังอยู่ในระหว่างรวบรวมนะครับ ยังไม่แล้วเสร็จ หากแล้วเสร็จเราก็จะพยายาม ทำอย่างไรก็ได้ให้ ยกระดับชาวบ้าน ที่หาเช้ากินค่ำหรือที่ แทบไม่มีอันจะกินนะครับให้ลืมตาอ้าปากได้บ้างนิดหน่อยนะครับเราจะไม่พยายามดึงเบื้องสูงมาต่ำ แต่จะยกที่ต่ำให้สูงขึ้นอีกนิดนึง เพื่อให้เรา ได้ลืมตาอ้าปากในสังคมนี้ได้อย่างเท่าเทียม ครับเราก็เลยตั้งชื่อพรรคนี้เป็นพรรคไทยเท่าเทียม
อืมค่ะในส่วนตัวของท่านทนายท่านคิดว่า ประชาธิปไตยเนี่ยคืออะไร
ส่วนตัวผมประชาธิปไตยเนี่ยมันเป็นความเห็นผมเนี่ยคือเรื่องของประชาชนเป็นใหญ่นะครับ
ค่ะ
คำว่าประชาชนเป็นใหญ่เนี่ยหมายความว่า ให้เรามีสิทธิ์มีเสียงในการที่จะร่วมกันพัฒนาประเทศได้ ร่วมกันที่จะพัฒนาทิศทาง
อืม
อาจจะกำหนดทิศทางว่าประเทศไทยควรจะเป็นอย่างไรจะเดินทางไหน ให้เราได้มีสิทธิ์มีเสียงได้บ้างไม่ใช่ว่าข้างบนกำหนดมาให้เราทำอย่างไรเราก็ทำตามที่ข้างบนกำหนด
ค่ะ อืม
โดยที่ไม่มีสิทธิ์มีเสียงที่จะเสนออะไรได้เลยนะครับชาวบ้านควรจะมีสิทธิ์ที่จะออกกฎหมายที่เป็นผลประโยชน์กับชาวบ้านบ้าง
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าข้างบนว่ากันมาอย่างเดียว
อืม ค่ะ
นะครับกฎหมายบางอย่างดูแล้วตลก
อืม
ไม่ตอบโจทย์ชาวบ้านเลย
ค่ะ
นะครับมีแต่จำกัดสิทธิ์ชาวบ้าน
อืม
ทั้งที่ชาวบ้านไม่มีสิทธิ์อะไรอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ค่ะ คราวนี้เนี่ยในเป็น ที่ชาวบ้านเลือกตัวแทนเข้าไปเนี่ยชาวบ้านก็หวังว่าจะใช้สิทธิ์ของตัวเองได้ถูกไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ตัวนี้เนี่ยมีไหมคะที่ว่าเราเคยมองเห็นว่าเอ้ยพอเขาใช้สิทธิ์ไปแล้วเขาไม่ได้สิทธิ์ตามที่เขาได้ใช้ไป
คือจริงๆเนี่ยตัวแปร ของชาวบ้านเนี่ยก็มีชาวบ้าน อยากจะเลือกตั้งตัวแทนของตัวเองเข้าไปใช้สิทธิ์ของตัวเองแต่อันดับแรกนะครับชาวบ้านก็จะมักมองว่า เหมือนกันหมดเข้าไปมันก็โกงอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่มันจะโกง
ค่ะ
มันเอาตังมาจ้างเราให้ไปเลือกมัน เสียก่อนดีกว่าเพราะไหนๆก็เข้าไปโกงหมดแหละ
อ่าฮะ
คนดีหายาก
อ่า
ความเชื่ออย่างนี้ก็มีอยู่ในกลุ่มบางกลุ่มคนบางคนนะครับเราก็รู้สึกเป็นที่น่าเสียดาย เลือกตั้ง เรา ใช้สิทธิ์เลือกตั้งกับคนที่เอื้ออำนวยประโยชน์ให้กับเราแต่เราคาดหวังกับคนที่เข้าไปแม้ว่าเราจะไม่ได้เลือก
อืม
คาดหวังว่าเขาจะต้องไปทำเพื่อเรา
ค่ะ
แต่เราไม่ได้เลือก หรือที่เราเลือกเพราะเขาจ้าง
อืม
นะครับก็หวังว่าจะให้เขาเข้ามาทำเพื่อเรา
ค่ะ
พอไม่ได้อย่างใจเราก็ด่า
อ่า
ด่าแล้วก็เราก็สมัยหน้าไม่เลือกสมัยหน้าไม่เลือกพอมาลงใหม่มันให้ตังค์มาอีกก็เลือกอีก
อ่า
บ้านเมืองก็เลยเป็นอย่างนี้ต่อไป
ค่ะ
ครับ
อ๋อก็คือไม่จบไม่สิ้น
คือต้องเปลี่ยนความคิด ต้องเอาคนของเราเข้าไป เป็นตัวแทนเราให้ได้
อืม
ผลประโยชน์เสีย400-500 1,000เนี่ย เราไม่ควรมองแต่เราควรมองประโยชน์ส่วนรวม
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราได้มึงไม่ได้ก็ช่างมึง
คือต้องมองให้ตีให้แตก
ต้องให้กว้าง
อา
ต้องคิดให้กว้าง เราจะไม่รับเงินเพื่อที่จะเลือกใครแต่เราจะเลือกคนที่เราอยากให้เขาเป็น
ค่ะ เออคือเราต้องดูว่าสิทธิ์ที่เราให้เขาไปแล้วเนี่ย
ครับ
มันใช่หรือเปล่า
ครับ
อา
เราให้เขาไปทำอะไรเราต้องรู้
ใช่
ไม่ใช่เลือกไปให้แค่ยกมือ
อา
เอาคนที่มีความคิดความอ่านเพื่อชาวบ้านด้วยเข้าไปมันจึงจะได้ไม่ใช่ว่า
ค่ะ
เหมือนกันหมดเหมือนกันหมดไม่เหมือนนะ
อืม ค่ะ
คนส่วนใหญ่ก็จะมองว่าไอ้คนนี้ที่เข้าไปเป็นตัวแทน ก็ขอให้มีมือยกก็แสดงว่าสามารถที่จะเป็นสสได้ไม่ใช่ครับสสมีอะไรมากกว่านั้น
อืม ค่ะ
ที่สำคัญคือสมองความคิดความอ่านเพื่อชาวบ้านหรือไม่
อืม คือบางทีเนี่ยประชาชนเนี่ยไม่เข้าใจว่าประชาธิปไตยคืออะไร
ครับ
นะคะสิทธิ์ของตัวเองอยู่ที่ใดบ้างใช่ไหมคะทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมอะไรประมาณนี้
ครับ ครับ ประชาชนมันควรจะ เรื่องประชาธิปไตยเนี่ยควรจะสอนมาตั้งแต่ชั้นอนุบาลนะควรจะปลูกฝังว่า
อืม ค่ะ
ทุกคนจะมีสิทธินะและทุกคนจะต้องมีหน้าที่
ค่ะ
ทุกคนที่จะมีสิทธิเสนอว่าใน ห้องอนุบาลชั้นนี้เนี่ยควรจะเป็นอย่างไร
ค่ะ
แล้วก็ต้องเอาเสียงข้างมากกันว่า
อืม
ถ้าเสียงข้างมากว่าอย่างนี้ก็ต้องเคารพเสียงข้างมากกันก่อนที่จะให้เสียงข้างมากตัดสินใจไปเราจะต้องขายความคิดของเราให้คนอื่นเขาเข้าใจด้วย
ค่ะ อืม
ว่าเราคิดอย่างนี้นะให้คนอื่นคิดเหมือนเราแล้วก็จะเลือกคนที่เราคิดว่าจะใช่
ค่ะ อืม
มันจึงจะเข้าไปทำงานได้
อืม
ไม่ใช่ว่าประชาธิปไตยแค่มันบอกว่าประชาธิปไตยแล้วเราก็เชื่อมันแต่อย่างนี้ก็ไม่ใช่
ก็
มันต้องฟังเราไม่ใช่ให้เราฟังมัน
ค่ะ ก็คือหมาย
เราคือตัวประชาชนเพราะประชาชนจะต้องเป็นใหญ่ในเรื่องของการปกครองระบอบประชาธิปไตยทุกคนจะต้องมีความคิดความอ่าน
อืม
คิดอ่าน ได้แล้วก็จะต้องบอกต่อขยายความคิดของตัวเองออกไปให้คนอื่นเขาไป ทำแทนเรา ในโอกาสต่อไป
อืม
เราเข้าไปในสภาไม่ได้แต่เราจะให้คนที่เราคิดว่าใช่เข้าไปแทน
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
กระบวนการของประชาธิปไตยเนี่ยในความคิดของท่านเนี่ยนะคะมันมีอะไรบ้าง
กระบวนการของประชาธิปไตยในความคิด
การเลือกตั้งอะไรบ้าง
เลือกตั้งมันตั้งแต่
ตั้งแต่สมัยเด็กๆเลือกตั้งประ
สมัยชั
ธาน้
นอนุบาลเลือกหัวหน้าห้องเนี่ยไม่ใช่ให้ครูตั้ง
<chuckles> เออ เออ
ต้องให้เด็กมันเลือกกันเอง
เออๆๆ
ให้เขาคิดว่าทำไมต้องเลือกคนนี้ให้เขาคิดเอง
ค่ะๆอา
ครูจะต้องปลูกฝังด้วย
อืม
ครูจะต้องปลูกฝังด้วยว่าคนเธอจะเลือกใครเป็นหัวหน้าเพราะอะไร
เอออันเนี้ยสำคัญมากเลย
สำคัญ
ค่ะเพราะบางทีเขาไม่ได้บอกไงว่าที่เธอจะมาเลือกตั้งเนี่ยไม่ได้บอกว่าเลือกเพราะอะไรแต่ให้เฮ้ยใครอยากจะให้คนนี้เป็นเอายกมือขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอืม
นะ ครับ แล้วยกกันทำไม
ใช่ๆๆใช่ๆๆอืม
เด็กก็ยังงง ครับเพราะครูไม่บอก ครูคือตัวจักรสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
วันนี้นักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งเราจะเลือกหัวหน้าชั้น
อา
คนที่จะมาเป็นหัวหน้าชั้นได้เนี่ยมันจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้เสียสละอย่างนั้นอย่างนี้นะเราก็บอกให้เข้าใจ
ค่ะ
ไหนใครคิดว่าตัวเองมีคุณสมบัติอย่างนี้ให้ยกมือสิ
เออ
ให้เขาเสนอตัว
อา
แล้วเขาก็ต้องมาพูดให้คนอื่นก็ฟังว่าเนี่ยเขาคือใครอะไรยังไงจะทำอะไรเพื่ออะไร
ค่ะ
คนอื่นจะได้เห็นด้วยคล้อยตามหรือไม่ก็แล้วแต่
อืม
แล้วคนอื่นก็มีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ก่อนที่จะเลือกเขาด้วย
ค่ะ
ว่า คนนี้มันไม่ดีอย่างนั้นคนนี้มันดีอย่างนี้เลือกคนนี้ดีกว่าอะไรต่างๆเนี่ย
เออ เออ
มันควรจะเป็นอย่างนั้นนี่พูดถึงในชั้นอนุบาลแล้วก็ชั้นอื่นๆถัดมาแม้ว่าในองค์กรแม้ว่าจะในบ้านไหนๆก็แล้วแต่
อืม ในชุมชน
ในชุมชน
การเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน
ทุกอย่าง
อา
จะต้องให้เกิดจากความรู้สึกของชาวบ้าน
อืม
ถ้าเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านนะรู้สึกว่าชาวบ้าน จากความรู้สึกของชาวบ้านว่าควรจะเลือกคนนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านเพราะไอ้คนนี้มันดีอย่างนั้นอย่างนั้น
อา
และที่สำคัญ ความรู้สึกของชาวบ้านควรจะรู้ว่าเลือกผู้ใหญ่บ้านเอาไปทำอะไร
เออ
และคาดหวังให้เขาไปเป็นอะไรเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าอ้ายมานี่มันหล่อแล้วเลือกไม่พอ
ไม่ใช่
หรือรวยเลือกไม่พอ
เออ อา
หรือมันมีความรู้ดีมันจบปริญญาไม่พอ
เออ
สำคัญมันจะทำอะไรให้กับชาวบ้านบ้าง
ค่ะ
สมกับตำแหน่งหน้าที่ผู้ใหญ่บ้าน
อืม
จึงจะเลือก
คือให้สมกับบทบาทที่เขาลงมาเล่น
ใช่ครับ ไม่จำเป็นจะต้องมีความรู้ไม่จำเป็นจะต้องมีฐานะไม่จำเป็นจะต้องหล่อไม่จำเป็นจะต้องสวยแต่ว่าบทบาทหน้าที่ที่เราจะมอบหมายมันเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมันทำได้ดีกว่าใครแล้วเราจะเลือกมัน
อา อา
ครับถ้าเราดูแล้วทั้งหมดเนี่ยมันไม่มีใครดีกว่า
ค่ะ
เราน่าจะทำได้ดีกว่าก็เสนอตัวเข้าไปคนอื่นเลือก
เออ
นี่คือประชาธิปไตย
ค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าหากเราไม่มีกฎหมายไม่มีเรื่องของประชาธิปไตย
ครับ
มันจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าไม่มีกฎหมายเนี่ยนะมันเป็นเครื่องมือกำกับ ให้สังคมอยู่กันอย่างสงบไม่ไปล่วงล้ำอะไรใครกันมีการกำหนดบทบาทหน้าที่ของแต่ละฝ่าย
ค่ะ ค่ะ
กฎหมายจำเป็นคู่กับ สังคม
ค่ะ
ประชาธิปไตยนะครับและถ้าไม่มีประชาธิปไตยก็คือเผด็จการถ้าประชาธิปไตยไม่มีถูกจำกัดสิทธิ์ถูกจำกัดหน้าที่ถูกอะไรต่างๆเนี่ย แล้วก็ทำอะไรตามที่เขาสั่งอะไรที่เราคิดจะทำก็ทำไม่ได้เนี่ย ก็แสดงว่าบ้านเมืองก็ มันเข้ากุลียุคแล้ว แล้วบ้านเมืองใดที่ยังไม่มีกฎระเบียบเนี่ย
ค่ะ
มันก็ชักจะแย่แล้ว เอาง่ายๆเนี่ยผมยกตัวอย่างบนถนนเนี่ยครับถ้าทุกคนต่างคิดว่าประชาธิปไตยใครจะมาตั้งวง เล่นไฮโลบนถนนก็ได้หรือใครจะมา ขับรถกันยังไงก็ให้ขับทางซ้ายก็จะขับทางขวาก็ให้ขับห้าม สวนกันก็จะสวนอย่างนี้ก็ มันก็ยุ่งยาก
ใช่ไหม
มันก็จำเป็นจะต้องมีกฎระเบียบกำกับกันเอาไว้
ค่ะ
ไม่ใช่ว่า ประชาธิปไตยแล้วผมจะลงมายึดถนนนี้เป็นของผม
อืม
และไอ้คนอื่นไม่ได้ใช้
ค่ะ
แล้วมันเป็นประชาธิปไตยยังไงเนี่ย
อืม
มันจะต้อง ใช้สิทธิและหน้าที่ต้องไม่ให้กระทบกระเทือนสิทธิ์ของคนอื่นด้วยคนอื่นก็เหมือนเราถ้าเรามีสิทธิหน้าที่อย่างไรคนอื่นก็มีสิทธิ์มีหน้าที่เหมือนเรา
อืม โอเคค่ะคราวนี้ ในช่วงท้ายให้ท่านได้ขมวดในเรื่องของประชาธิปไตยอีกสักนิดหนึ่งนะคะเพื่อที่ให้คนที่เข้ามาดูในช่วงหลังเนี่ยได้รู้ว่าประชาธิปไตยที่แท้จริงเป็นอย่างไร
ครับ คือในเรื่องของประชาธิปไตยที่แท้จริงนะครับถาม100 คนก็มี100 อย่าง100 ชนิดถาม1,000 คนก็มี1,000 ชนิดนะครับมันไม่เหมือนกัน ในความเห็นของผมประชาธิปไตยนี่ประชาชนควรจะเป็นใหญ่ ใหญ่ยังไงก็คือให้มีสิทธิให้มีหน้าที่ให้มีอำนาจในการกำหนดบทบาท
ค่ะ
ของผู้นำประเทศในการที่จะเลือกในการที่จะซ้ายหันขวาหัน ในการจะให้ประเทศเดินไปในทิศทางใดในการที่จะจัดสรรงบประมาณกันยังไงในการที่จะจัดสรรทรัพยากรธรรมชาติกันยังไงในการที่จะ ขับเคลื่อนประเทศไปในทิศทางใด ขอให้ผมในฐานะประชาชนได้มีสิทธิ์เลือกโดย ไม่มีอะไรเข้ามา เป็นที่บังคับให้ผมได้เลือกอย่างนี้ให้ผมเลือกโดยอิสระ
โอเคค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านดร.บำรุงรุ่งเรืองนะคะก็เป็นทนายจิตอาสา
ครับ ครับผม
ของจังหวัดภูเก็ตนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่ขับเคลื่อนเกี่ยวกับเรื่องของประชาธิปไตยนะคะแล้วก็อยากจะเห็นให้ส่วนของจังหวัดภูเก็ตเองเนี่ยมีประชาธิปไตยเป็นของตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความคิดสิทธิและเสรีภาพนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆขอบคุณค่ะ
ครับ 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 ครับผมครับ